สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันกับแพทอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แพทจะมาทำเป็นรีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่แพทมีจากแบรนด์ CanMake นั่นเองนะคะ ก็แพทมีอยู่ไม่กี่ตัวนะ มีประมาณ 4-5 อันนะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะมาพูดถึงตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แพทใช้บ่อยที่สุดเลยใช้แทบจะทุกวันเลยนะคะ ก็เป็นตัวเขียนคิ้วเนื้อฝุ่นของ CanMake นะคะ CanMake Mix Eyebrow นั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวที่มี 3 สีนะคะ ก็เบอร์ที่แพทใช้เป็นเบอร์ 4 นะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลกลางและน้ำตาลอ่อนนะคะ เวลาแพทใช้เนี่ยปกติแพทก็จะใช้น้ำตาลเข้มกับน้ำตาลกลางเนี่ยผสมกันนะคะ แต่วันไหนที่แบบอยากได้คิ้วที่เป็นธรรมชาติมากๆจริงๆ ก็จะใช้แค่สีน้ำตาลกลางนะคะ เพราะมันจะดูแบบ soft นะแล้วเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ วันนี้แพทก็ใช้มานะ ก็แบบ คิ้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างชอบเลยนะ เพราะมันแบบติดทนนานนะคะ แล้วก็สีค่อนข้างจะชัดเจน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แพทชอบนะคะ ก็คือแปรงของมันคือมันจะเป็นแปรงแบบ พุ่มๆแบบนี้ บางทีแพทก็ใช้ไว้ไลท์ดังอะไรอย่างนี้ มันก็ค่อนข้างจะ work นะคะ ตัวนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ อันละประมาณ 200 กว่าบาทนะ ไม่แพง แต่ว่าเมืองไทยก็อาจจะราคาสูงขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ตัวหนึ่งที่แพทใช้แบบบ่อยมากๆเหมือนกันนะคะ เป็นตัวนี้เลย CanMake Eyeliner Pencil นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 11 นะคะ เป็นตัวนี้นะ เป็นตัวที่แพทใช้เขียนแบบหัวตานะคะ เป็นวิงวิง จริงๆเขาไม่มีฝานะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่แพทเอาฝามาใส่นะ เพราะกลัวแบบว่ามันจะมีสิ่งสกปรกตกลงไปนะคะ ก็เลยหาฝามาปิดนะ แต่ว่าชอบตัวผลิตภัณฑ์มาก โดยเฉพาะเบอร์นี้เลย เขาจะเป็นสีออกแชมเปญนิดนึงนะคะ ก็สีสวยมากนะ ก็เวลาใช้ไฮไลท์หัวตาเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติมาก ไม่เยอะจนเกินไป เห็นไหมเนี่ยมันจะแบบวิงวิงสวยมากนะคะ แล้วก็ติดทนเหมือนกันนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ไปดูกันได้ตามเคาน์เตอร์ CanMake เลยเนาะ ต่อกันด้วย blush on เลยนะ แพทมี blush on CanMake อยู่ 3 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งถือว่าแบบเยอะพอสมควรเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็น CanMake Cream Cheek นะคะ เป็น blush on เนื้อครีม สีที่แพทมีเป็นเบอร์ 13 นะคะ ซึ่งเป็นสีที่แบบน่ารักมาก เป็นสีชมพูแบบชมพูนมๆนะคะ สวยมากเลยอะแล้วก็ติดทนนานมากนะคะ เวลาเราวันไหนที่แพทแบบอยากได้ แก้มที่ติดทนทั้งวันนะคะ เหมือนแบบจะออกไปเดินที่มันเหงื่อออกเยอะๆหรืออะไรเงี้ย ก็จะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปัดทับด้วย blush เนื้อฝุ่นนะคะ ก็สีเขาจะแบบน่ารักมากนะคะ เบอร์ 13 ก็ดีนะคะ เนื้อแบบนิ่มชอบมากเลยนะตัวนี้ มีให้เลือกน่าจะประมาณ 6 6ถึง8สีค่ะ แล้วก็ทุกสีก็แบบสวยหมดเลยนะ แต่ว่าสีที่แพทชอบก็เป็นเบอร์ 13 ตัวนี้นะคะ blush on ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้เลยเป็นblush on เนื้อฝุ่นนะคะ อันนี้เป็น CanMake Powder Cheek นะคะ เป็นแบบสีเดียวนะ ก็อันนี้เบอร์ PW 30นะคะ เป็นแบบชมพูเกือบแดง ซึ่งสวยมากนะคะ แต่ว่าแพทไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ เพราะว่าสีค่อนข้างจะเข้มแล้ว pigment แบบดีมากก็เลยค่อนข้างเข้ม ถ้าเกิดจะใช้ก็ต้องแบบเบามือจริงๆนะคะ แต่ว่าสีเขาสวยอะคือแพทชอบมากเนี่ย คือบางทีแพทก็เอาไปใช้เป็นอายแชโดว์นะคะ เพราะว่ามันสีสวยสีน่ารัก ปัดออกมาก็จะดูเหมือนมีเลือดฝาดนะคะ ใสๆแบบแดงๆอย่างนี้นะ ก็น่ารักดีนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นเนื้อ matte นะ เพราะว่าปัดออกมาก็ไม่มี shimmer อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ matte นะคะ ก็สวยตัวนี้เขามีให้เลือกหลายสีเหมือนกันนะ แล้วก็คือเนื้อดีมาก คือชอบมากจริงๆนะสำหรับตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวนี้เลย CanMake นะคะ Matte Fleur Cheeks นะคะ เป็นตัวที่แบบค่อนข้างดังนะสำหรับตัวนี้นะคะ เขามีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นด้วยกันคือ Matte Fleur Cheeks นะคะ กับ Glow Fleur Cheek นะ Matte เนี่ยก็จะไม่มี shimmer ส่วน Glow Fleur Cheek เนี่ยเขาก็จะมีแบบ shimmer เล็กๆนะคะ ซึ่งสวยทั้ง 2 แบบเลย แต่ว่าตัวที่แพทมีเนี่ยเป็นรุ่นเนื้อ matte นะคะ เบอร์ที่แพทมีก็เป็นเบอร์ 2 นะคะ เป็นชมพูแบบชมพูนมๆใสๆนะคะ แล้วที่แพทชอบมากก็คือแปรงของเขา แปรงของเขามันแบบนิ่มมากอะ่ะ คือแบบปัดได้แบบจริงๆอะ่ะ คือแปรงของบางยี่ห้อเนี่ยเวลาเขาให้มาเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้จริง เพราะว่าเวลาปัดมันจะรู้สึกว่าสีมันไม่ติดหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าแปรงของ CanMake เนี่ยคือดีมากนะคะ แล้วคือแพทชอบความที่มันเป็นขนแปรงสีขาว เวลาเราปัดมันก็จะมีสีชมพูติดมา มันแบบดูน่ารักฟรุ้งฟริ้งนะคะ แล้วก็ขนแปรงเนี่ยนิ่มมากนะคะ ปัดแล้วแบบรู้สึกฟินพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เนื้อสีเขาดีนะ มันแบบคล้ายๆตัว blush ตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นชมพูแบบ นมๆหวานๆกว่านะคะ ก็มีในนี้เขาก็มีอยู่ประมาณ 4-5 สีนะ ก็ปัดรวมกันก็ได้แบบเป็นสีที่สวยมากๆนะคะ ตัวนี้แพทก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะ วันไหนที่แบบอยากได้ลุคที่แบบ matte matte หน่อยก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ชอบตรงที่เขาปั๊มลายดอกไม้ ซึ่งมันแบบสวยงามอลังการมากๆเลยนะ ก็ ลองไปดูกันได้นะคะ ตามพวกเคาน์เตอร์ CanMake นะ ก็ราคาอยู่ประมาณที่ 400 กว่าบาทนะคะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะของแบรนด์ CanMake ก็คือ packaging ซึ่งแพทชอบ packaging ทุกๆ อันเลยนะ เป็น packaging ที่แบบมันดูเจ้าหญิงมากๆค่ะ โดยเฉพาะ blush 2 ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันจะมี ตรงขอบมันจะเป็นแบบ หยักๆนิดนึง แล้วก็คือทุกอย่างดูเป็นเจ้าหญิงมาก แล้วแพทชอบอะไรสไตล์เนี้ยคือแพ้เห็นแล้วจะรู้สึกแบบกรี๊ดมากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบชอบ packaging หรือว่าอะไรสไตล์เจ้าหญิงเจ้าหญิงน่ารักหน่อยก็แบรนด์นี้ก็น่าจะเหมาะนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์แบรนด์ CanMake ที่แพทมีอยู่ในครอบครองของแพทนะคะ ก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายมากนะคะ แต่ว่าก็ทุกชิ้นที่แพทมีเนี่ยแพทชอบใช้มากๆเลยนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับประโยชน์นะแล้วก็ได้เป็นแนวทางในการไปช้อปปิ้งของแบรนด์ CANMAKE นะคะก็ตอนนี้นะคะแพทก็มี Facebook Fanpage นะคะก็ Fanpage กันได้นะคะ
ไปไลค์แฟน
เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ แล้วก็มีร้านขายของของแพทนะคะ ซึ่งเป็นร้านแบบที่แพทจะมาขายของที่แพทของของแพทเองนะคะ ที่บางอย่างแพทก็ใช้ไปบ้างแล้วแบบครั้งสองครั้งหรือไม่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็เป็นร้านขายของที่แบบขายไม่แพงนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะที่ Facebook Fanpage นะคะ pattypieee Shop นะคะ แล้วก็ Instagram ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย